สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีฝรั่งอาหารเย็นวันนี้นะคะ I love November I love I love November เลื่อนไปเดือน11แล้วพี่น้องจ๋าเรยหนุ่มเล่นตื่นเราแบ่นอนยิ้อยาก อยกอุซูมาม่าจบเบนมาม่าอีสเเบน2023เองอยากอ้วนนะนะเอ่ผัดสุกินี่นะคะผัดผักใส่ไข่ครับผมจะเบนน2023เอมมาอยากให้ปีนี้หมดเร็วๆมาโฟกัสในยาไปกันนะไทเแลนด์ามะการุซูเอ่อมิสิ่งจะไซมเมร์กันเนี่ยแต่ฮัลล์เป็นนดวงโอมิสิ่งจะไซมเมร์กันเน่ยอัส นี่เทฟี oh, ่โอ้ล่าล่าแม่แม่บอกว่าอยามามุดนี่อร่อสมาโอ้ราดเลยนะคะจัมโบดูถาดนะพี่น้องคะโชว์ถาดฝรั่งกินข้าวแรงอ่าวันนี้ป้าป้ามุดตจแซอป้ากินสปาเกตตี้นะคะกระปุกที่จะทำซอสไว้เนาะก็จะต้มเส้นให้ เวลากินแยกกันหลายอย่างโอเคถ้าอารมณ์ดีไม่เหนื่อยก็ถือว่าโอเคนะคะเนาะทำให้แต่ถ้าในเหนื่อยแล้วก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันอย่างลูกชายก็จะกินสปาเกตตี้กับเบอร์เกอร์ซอสขาวกินเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์นะคะก็จะแค่อ,อใส่ชีสแค่นั้นชีสใส่ยอืยนะ โอป้านี่ซอสแดงเราทำสำเร็จแล้วนะคะวันนี้ปะป๊าคือลึกแคปไตสเอตันนัดลิปลิงอกนกเอ็น่มเมนูวันนี้ไม่ใส่พริกนะคะปกติจะทุบพริกใส่ด้วยฟันดาคเคยนปีกานอมดัดวารอมโคอนุกย่อะไรแกมักปีการ้อน ยามน้องไอ้ทำการบ้านฝากด้านนู้นนะคะน้องไอ้มาสวัสดีครับหน่อยดิด้านนี้ลูกสวัสดีค่ะมาด้านนี้มาด้านนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เชนน้องไอทํทำอะไรลูกการบ้านเฮสัริการบ้านพรุ่งนี้ทำอะไรไม่รงรู้ป้อรองไรนรู้รู้องู้อู้รอร้อออ ตวมนะอ่าต yes. uh, mm, ุ๊ดเขาเรียกว่าสอบเล็กนะคะวันนี้ก็เลยอู้ฟังใหญ่เลยตุัวสอบสอบเล็กนะไม่ถึงกับอ่าเอ็กซามก็คือเดี๋ยวเัากจะเห็นพวกกระสเมดูอันนี้ก็เอาเล่นรึกซักกันะยาดากลับบ้านไปแล้วอมวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งแยกกันไปเดีเวราต้กัน Dus deze week zaterdag ga ik naar school? Dat we gaan doen. we niet, boggen, hè? Hint, ja. maar we gaan naar Hintje aan het deel. Maar mijn vrienden zijn geweest. Wacht, dus wij zijn woensdag. Hmm. Oei, mama heeft nog een pakketje. Ik ga die pakketje ja, kijken. Zaterdag. Ben ik ben weer terug geweest. Wat oh, vind je ja. zo? Maar ik ben er vroeg elke dag. Trek aan voor Bram, en opa vraagt. Bram heeft opa geen eten. Ja. En dan gaat opa sterven. Dan gaat opa sterven. Waarom? Ik ben Nog één minuut dan. Dat is gemakkelijk spaghetti koken en alleen warm maken. Is dat lekker? Mmm. En is dat mm. nog ook alles wat Mama, je moet altijd vragen tegen papa als het lekker is of niet. Papa, allooi mij. ik kaal. Het kan dat hij nee zal zeggen. Papa, nee. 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 ถ้าป๊าป๊าบอกแม่อร่อยมาม่าก็ไม่ทำให้กินไงมีเมม่าเก๋มจาซาเกอ๋อกองไหนกโอเคย่ๆออโอเคอ่ะมาม่านี้มากก๋ปป๊ามุสลับดูนอันไต่ะมาม่าทำอาหารไทยได้ด้วยอมาก้มนีากอมาดูกันนะคะเพราะว่าหลังจะกินหมดกระทะนึงอะบอกเลยนะเกือบหมดนะคะพี่น้องคะ เหมือนจะเยอะมากแต่บอกเลยว่าตักจานเดียวก็แทบจะหมดอยู่แล้วนะอิสระเลยกันนะอืมอืมแต่ทำมมันก็มากโมยาวอืมัไม่กเลยเพราะว่าโอ้โหมากสิเขาบอกเธอทำเองเธอก็บอกว่าอร่อยสิพนาพี่น้องเงยยังไมซใส่ขันก็นโอ้โหต่างจอง z โซน <laughs> maar ik zeg, je moet zelf. Ja, je kan niet zeggen als ze zelf maakt en dan ja, dat is dat niet lekker. Ja, zo. Som... Oh, dan, dan, is... dan ben ik als wat zeg. Ah nee, soms zit de... mama maken, soms voel ik niet lekker ook, allo, soms Ja, ik ah, som het Soms zit ik omgekeerd. Maar je mm. maakt allemaal goede eten. Mm. Ja, omdat ik weet dat mama Lou en hoe je chokkina lay, papa chokkina Ja, dat is wat ik wil net zeggen. Dat is goed, want jij weet wat ik ja. graag eet. Dat is hè. Maar niemand weet wat ik graag eten. Niemand kan niet maken eten voor mij. Mm -hmm. Waarom? Want ik weet niet wat je wilt eten. Nee, omdat je wil leren niet. We zijn 20 jaar. Dus ik kan niet, eens ma ik kan niet eens eten, maar ik zal me gewoon verbranden. <laughs> Alleen shopping. Weet wat mama graag eten. Mama. Maar mama moet zelf maken. Nee. Dat is al goed. Wou je, ik eet? Wou je dat je eet? Ja. Omdat mijn hand is helemaal verbrand. Oh nee. Je bent ja. nog klein. Nog, mm. Ja, ik kan jou eten niet maken. Gewoon flink zijn. Ja, papa is, ja, is waar. Is waar. Maar papa nooit leren. Op de wel kindjes die je eten maken van 8-9 jaar. En dat is alleen. อยู่มา20ปีป้าป้าไม่เคยเรียนรู้ที่จะทำอาหารให้คนแม่าทำแม่ทำอาหารให้ทุกคนอร่อยเพราะเธอรู้ว่าทุกคนชอบอะไรแกก็นั่งดูนะแล้วก็น้องเด็กเชลูโคบอนฟลิงเซนอันเอเตอร์คูดอันฮัลเลอเปนโอเปร่ามันมาม่าคุณลึกกินเอานะอืมกินแล้วก็ช่วยกันเก็บกันล้างโอเคแล้วนะคะเรื่องทำกินนี่อย่ามาใกล้วุ่นวายแป๊บๆไม่ถึง5นาที แม่ดูฟังลูกชายนะฉันยังเด็กอยู่ตัวปะป้านั่นแหละควรที่จะทําเรียนทําให้ปะมามากินเป็นได้แล้วะว่าสุดยอดนะฝรั่งน้อยอมิสคิวส์ะแชมเปญงมโนกนะดับปุื่อกี้นันมีกะปูปูปูหมามาเอเตอร์ฟามิดักเอะโนมาลาบไก่เยครากโอบดีประสิทธิ์น้ำตก มาซาซีเนมเอ,อัลลัสพม,มีดักซาซีเอตลาบไก่อลัลละมาอบเน่นี่อบเนมนี่นน <laughs> ลาบไก่เหลือนะคะอือฝรั่งก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าลูกสาวห่อไปหมดวันนี้ก็เลยลุยอยู่ในครัวเช้ายันเย็นนะลูกมีความสุขสามีมีความสุขก็โอเคนะสำหรับเจ๊จ๋านะเหนื่อยบ้างแต่มันก็สีสันของคข้ามาแม่บ้านเนาะจริงจริงนะ นานๆลูกสาวจะมากินด้วยอาทิตย์ละครั้งแต่ก็ถ้าอยู่บ้านเมื่อไหร่ก็ทําอาหารถึงไม่ได้มากินก็ตักห่อใส่กล่องให้ลูกนะคะเพราะบางอย่างเขาบอกเขาทาแล้วไม่เหมือนเอามาก่ายแบบสั่งซื้อกินอย่างเดียวเงินเดือนบอเหลือเด้พี่น้องวันนี้ก็นั่งคุยปรึกษากันเหมือนกันเรื่องลูกสาวการใช้เงินอื ฝึกอย่าใช้เครดิตนะลูกอย่าใช้จนเกินตัวหมดแล้วก็หยุดอืมใช้ในโคตา้าแคปกระสิกเตกสิสซีเลเดอแฮปเยอะเครดิตกรเบร้ลเซฟกระสิกเอนเกียโอ,โอีกเวทันี้อีกเซกบัลแบลนอบเลตอันแกะวัดแฮปมาม้าป๊าน้อยกรเบร้ลวารุมป๊าแมมาหมดเออ่เซฟพอละกัมันหูเฟียบิกินอะไรมา Mm. ดารุมเย,ยอุกมุดอานเต็งกันนิคมักอ,อ๋อลีนหนึ่งลีนหนึ่ง that is pui for sephonic first t i ไหมอืมใจดีเกินป้าป้าสมุดแฮบอัน forward for save อันนั้นเเซอเดอร์ twenty f i ฮูเฟ่โล <c oughs> เป็นโอเวอร์เขียนพร้อมเซนจะอบลีนนะปะ้าป้า mm. มุดตนิตฟ่ ยิ yeah, ่งเป็นทุกข์อีกนี่ทุกขราสยโกรธกูว่าเนอะประยัดนะใช่นั่นคืออะไรรถต้องมีการบำรุงรักษาต้อการควบคุมใช่ฉันเคยบอกกับเจ้าหน้าที่วาคุณต้องรู้นะคะ <Yeah. S 2> ใช้เงินเกินโคต้า <Yeah. S 2> ไม่พอยืมป้าใช้อันนี้คอยจะยื่นให้อยู่เรื่อยไม่รู้จักลำบาก,กติดคุณมาป้าหลังจากนี้กิดกกนี้ติการไม่ไ้ใจกู

Ja, want zijn stem is... De stem is niet zo goed nu. De stem is een klein beetje. Ja, en direct hu, hu, direct. En voor ja, de speken. Hij moest vaak. <laughs> nee, voor te spreken ook. Ja, maar, maar weet je wat ik weet. Mm. Hij kan niet eens één dag zo'n pietje. Je nee, één dag zonder. Papa. Ook niet. Hij drinkt ook thuis. hè? En ja, één dag zonder tablet. Ja. อันเอนมินุตกันน uh, nice oh. well, so ี่อัคกุกันเอนดักแย่1ูตนปตดูตับเล็ตวิ่งเซนนินเทนโดวิ่งอัลลัสวิ่งอีกเนมนะแมนไวร์กันกินไปคุยไปนะคะเออลูกสาวลูกคุยเรื่องลูกสาวลูกชายคุยถึงปู่ไปทั่วเลยออเกคนนี้นอกโหหมดจานพี่น้องจ๋าบอกเลยทำให้กินเนี่ยไม่ไม่รู้สึก เหนื่อยนะคะถ้ามีแรงทํานะเพราะว่านางกินดีมากคูดเอแต่กหนปรากาเมื่อกี้น้องสาวมาบอกชิมไหมนางบอกก็ไปกินข้าวกับเ่นนถ้าแบบนี้น้องสาวจะกินอันนี้นิ้วก่บปะ าทสติมพลาสติกทำไมพลาสติกไมพลาสทำไมลากทำไมพลาสติกทำไม t ลาสตกทาสติกทำลาติกทำสตทำไาสติกพาตกไมพสติกทไมลกไมพลาสทำลาสนะกัำไลาสติกทาสไมตทมสไลทากลาสติาติกทสกากตตตมสลากลตสก เ0นติกมินูตอ,อีกครึ่งชั่วโมงปูลงมาก็เหลืออีกสัก10นาทีจะเข้าไปอุ่นเนาะลงมาก็จะได้กินลร้อนนะคะของปูวันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งวันกับชีวิตแม่บ้านนะ,ะ,นะนในครัวต่างแดน,น,นเนาะสีสันตั้งแต่ลูกยันเช้าอาหารกลางวันยันเย็นอ,อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องคะแบบร,รุน่นโฟมาินอ บอกรูว่างวันนี้จากินข้าวเหนียวจุกตอนนั้นกินบ่ายโมงเนาะเด็กมาจากโรงเรียนเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งก่อนบ่ายโมงเที่ยงกว่ากยาวเลยเย็นก็ไม่เอาแล้วนะคะเพราะข้าวเหนียวตอนนี้ยังอืดอยู่นี่อยู่เลยอย่ังแซ่บโอ้ กินไปคุยดูลูกทำกันบ้านไปนะคะพี่ทองคะเริ่มอื่นแล้วแต่กันนี่รับเบียเบนนากันนี่อ๊อิ่มอีกหน่อยเดียวกินให้หมดฝรั่งไม่เคยทิ้งอาหารนะแม้กระทั่งเม็ดก็ไม่เหลือนะพี่้องจาอันนี้คือความจริงเลยของเรานี่ถ้าอิ่มแล้วระวังเ้วก็ตักให้เยอะนะเยอะมากโอ้ ผัดก็เกือบหมดกระทะาจารย์ถ้วยจานนี้ไม่ใช่ใน,น้อยๆนะมุดเตนกกินนกแกล้งความดีแกล้งน,นกมุดดีเลเจ่งโรสอิ่มโอเคพลังอิ่มแล้วไม่รอดพี่น้องจา๋าเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะปุ้มปุ้ยหนูปา <c oughs> ป๊าไม่อ้วนแอนเล็กแอนยังดันตางกัน รอผัวขอบคุณยังไม่ขอบคุณนะ <Okay. S 1> เออ <Okay. S 1> มักซิมขอบคุณม,มาไหมยังเนี่ยอนุเคนเอตันแย่ี่สิวันเรงสตวเออเรจะสิอ โอเคนะคะคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณนุกกำลังใจนะคะเนาะชีวิตบ้านๆชีวิตในต่างแดนกินไปคุยไปจมเรื่องลูกเรื่องเต้าไปนะคะในครัวต่างแดนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคะ่ะสวัสดีคะ่ะ